เฮ้ยเราสะกดรอยตามก็ไปดีกว่า เดี๋ยววันนี้นะครับเขาจะไปไหนเราจะไปนั่น <laughs> เฮ้ยไบกี้ไบกี้รอแป๊บนึง เรื่องตามนี่ขอบอกว่าไว้ใจในมะขามไบกี้ไปแล้วรอแป๊บนึงไบกี้ <coughs> ควันเลือกเกินอย่าคันเหล็กเดียว <laughs> เฮ้ยไบกี้จะไปไหนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไบกี้เลี้ยวขวาให้ตายสินายมะขามต้องเลี้ยวซ้ายงั้นผมเลี้ยวขวาเลยแล้วกัน กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมและก็อยู่กับเจ้าลิ้นจี คันเดิมไม่ได้ขี่นานมากเลยทุกคน <laughs> ล่าสุดเอาไปขี่กับแม่สาวไอ้
เอาเว้ยรอด้วย
โคตรมันเลยรู้สึกว่าZ800ดีกระชากกว่า XMAX พอสมควรเลยเข้าเรื่องเลยกันช่วงนี้นายมะขามกับแม่สาวไอ้หายหน้าหายตาไปเพราะว่าเราสองคนนี่ป่วยครับทุกคนเนี่ยดูจากเสียงนายมะขามโอ้ยตอนนี้เป็นหวัดนะครับประมาณ 2-3 วันแล้วแหละยังไม่หายเลยอาการก็คือแบบเอาจริงนะจมูกผมไม่ได้กลิ่นว่ะเหมือนเวลาผมกินอาหารอะไรเงี้ยจมูกผมจะไม่ค่อยได้กลิ่นซึ่งมันก็คล้ายๆกับอาการของโควิดนะไอ้เหี้ยตอนแรกตกใจมากขนาดแบบแม่สาวไอ้ตดใส่หน้ายังไม่ได้กลิ่น <laughs> แต่ว่าพอหลังๆนี่เริ่มได้กลิ่นแล้วเริ่มรู้รสชาติของตดแล้วว่ามันเหม็นยังไง <laughs> วันนี้ก็เลยอยากจะไปหายากินซะหน่อยเพราะ 2-3 วันที่ผ่านมานี่คือแบบทนมากเลยทนกะว่าจะให้มันหายเองปรากฏว่าแม่สาวไอ้ก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนายมะขามก็เลยว่าจะไปหายาทั้งๆที่แบบป่วยแบบนี้นี่แหละ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 35 นาทีกะว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาปลาไม่ใช่ <laughs> หายา หาข้าวให้ตัวเองแล้วก็แม่สาวไอ้กินด้วยกะว่าน่าจะสักครึ่งชั่วโมงน่าจะกลับบ้านไม่ก็1 ชั่วโมงวันนี้พาz800ไปเลยเพราะกะว่าเดี๋ยวจะลองต่อสู้กับอาการตัวเองดูซิว่าในขณะที่เราเพลียๆเนี่ยขี่Z800เนี่ยมันจะเหนื่อยขนาดไหนนะครับปกติวันที่ไม่เพลียขี่z800ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> วันนี้ไปทั้งที่แบบเพลียๆเลยหายใจก็ไม่ค่อยออกครับเมื่อคืนเนี่ยคือแบบเสลดมันติดคอติดจมูกนะผมไม่ได้ป่วยแบบนี้มาสักเป็นปีแล้วนะครับทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าแบบช่วงนี้หักโหมไงนอนดึกบ้างฝุ่นที่เขาทำบ้านบ้างแล้วก็ตากแดดตากลมบ้างอากาศหนาวบ้างทางภาคใต้ บางวันก็หนาวบางวันก็ร้อนก็เลยเป็นหวัดดีใจที่ไม่ใช่โควิด เป้าหมายแรกเดี๋ยวเราจะไปซื้อยาก่อนนะครับทุกคน หายาใกล้ๆแถวนี้แหละแล้วก็จากนั้นก็ไปซื้อข้าวไปหาอะไรกิน วันนี้ไม่มีอะไรมากกะว่าจะเอาz800ออกร่อนกลางวันซะหน่อย <laughs> ออกตอนเที่ยงเลยเฮ้ย หายใจไม่ออกเว้ย เฮ้ยเอาพี่ อะไรของพี่ครับเนี่ย ขวาบ้างซ้ายบ้าง ไปเดี๋ยวเราไปซื้อยากันหน่อยฝากถามทุกคนหน่อยเป็นยังไงกันบ้างอาการของแต่ละคนอายุเยอะผมว่าอาการน่าจะ หายยากกว่าเด็กที่อายุแบบ น้อยๆอะไรอย่างงี้นะ เอ้ยร้านยา ตรงนี้นี่ไงขายยา จอดแป๊บหนึ่ง เฮ้ยซื้อยาแป๊บหนึ่งนะครับคนอาจจะไม่ได้ถ่ายข้างใน เอ้ย โอเคครับทุกคนเลยยาที่ได้มานี่ก็จะเป็นยาอะไรวะเนี่ยยาฆ่าเชื้อกับยา ปะทุคืออะไรแก้ปวดหรือเปล่า น่าจะเป็นแก้ปวดกิน หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเช้าเย็นโอเค ก็อาการที่ผมบอกหมอไปเมื่อกี้ก็ บอกว่ามีอาการเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกไหลเขาเลยให้ยามา2ตัวนี่แต่ผมบอกว่าผมมีอาการไข้หัวร้อนปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรเงี้ยก็จะได้ยาเยอะกว่านี้ <laughs> พี่ก็น่าจะสงสัยว่าทำไมผมพูดคนเดียวไอ้บ้าชีวิตยูทูบเบอร์ขี่รถพูดคนเดียว ยืนอยู่หน้ากล้องก็พูดคนเดียวไปไหนนี่พูดคนเดียวคนรอบข้างนี่สงสัยกันหมดว่ามันพูดกับใครคุณไม่เป็นยูทูบเบอร์นี่คุณไม่เข้าใจหรอกครับถ้าหากใครที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะคุณต้องหัดพูดคนเดียวไว้ <laughs> พูดคนเดียวได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนเข้าส้วมก็พูดคนเดียวไอ้บ้าเอ้ย ไปเดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่า เสร็จไปหนึ่งภารกิจสำหรับการ หายาให้ตัวเองแล้วก็แม่สาวไอ้กิน โอ้ย ชีวิตมันร้อนมันร้อนอยู่อย่างนี้ ปุ๊บ เอ้าแล้วพี่เปิดไฟเลี้ยวพี่จอดตรงนี้โอ้โหโคตรอันตรายเลย เฮ้ยคิดว่าจะเลี้ยวเข้าโน้น โอเคผมผิดเอง <laughs> สัดโค้งไปเลย เอ๊ะใครนะมาเดินที่ เคเมื่อกี้มันนินซา <laughs> เมื่อกี้มันนินจา400หรือเปล่าวะน่ะเฮ้ยนี่รู้งี้ผมจะได้ยกนิ้วให้จะได้ทักทายแบบไบเกอร์ซะหน่อย <laughs> ไม่ทันว่ะเข้าไปเร็วเหลือเกินเฮ้ยแถวนี้ก็รถเยอะเหลือเกินวะเนี่ย เฮ้ยมันยังหวัดไซนะจะ เฮ้ย ทุกคนเห็นผมหรือเปล่าข้างหน้าเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างน้ำขามเห็นอะไรบางอย่างแล้วทุกคนเดี๋ยวน้ำขามแซงคันนี้ไปก่อน หาจังหวะยากเหลือเกินเว้ยช้ารอผมแป๊บนึงแป๊บนึง หัวล้อโตๆแบบนี้แน่นอนมันจะต้องเป็นบิ๊กไบค์อย่างแน่นอนเดี๋ยวดูกันว่าเป็นรถอะไร นายมะขามสะกดรอยตามเลย <laughs> เมื่อหลกจิตเลยกูอยากเฮ้ยเจอแล้ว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 ไอ้บ่าวไหนมาขี่รถกลางแดดตา <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่นั่นไบกี้นี่หว่าทุกคน นี่ผู้หญิงขี่บิ๊กไบค์นี่หว่ารถรุ่นอะไรวะน่ะ ท้ายแบบนี้ล้อแบบนี้หรือว่าจะเป็น650ไม่ใช่ว่ะ หรือว่าเป็นตระกูล MT เฮ้ยเราสะกดรอยตามก็ไปดีกว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเขาจะไปไหนเราจะไปนั่น <laughs> เฮ้ยยาเยอะข้าวปลาอะไรกูไม่ซื้อละเฮ้ยไบกี้ ไบกี้รอแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูทักษะการเป็นโค้งของเขานะครับว่าไบกี้เนี่ยเขาจะขี่ได้รวดเร็วทันใจแค่ไหน <laughs> เรื่องตามนี่ขอบอกว่าไว้ใจในมะขามไบกี้ไปแล้วรอแป๊บนึงไบกี้ <laughs> ควันเลือกเกินยัดกันเหล็กเดียว <laughs> เฮ้ยไบกี้เขาขี่ชำนาญมากเลยว่ะขี่มุดปุ๊บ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 แป๊บเดียวเองว่ะ เฮ้ยไบกี้จะไปไหนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไบกี้เลี้ยวขวาให้ตายสิในมะขามตรงเลี้ยวซ้ายงั้นผมเลี้ยวขวาเลยแล้วกัน <laughs> กูไปว่ากันเฮ้ยไบกี้หายไปอีกแล้วครับทุกคนเขาขี่ชำนาญมากเลยว่ะเขามุดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวเองว่ะนายมะขามนี่คือแบบไม่ได้ขี่นานนี่ขี่ตามไม่ทันเลยดูดิเขาแซงอีกแล้วว่ะโอ้ยโคตรไวเลยแป๊บเดียวแล้วเขาจะไปไหนเขาจะไปไหนเขาจะไปไหนนายมะขามจะไปนั่น <laughs> นี่กูป่วยอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ตามไปเรื่อยๆตามไปเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเฮ้ย นี่ไงเขามาจอดร้านช่างบอสน่ามีแววว่าเราจะได้เจอกันในอนาคต <laughs> เอาละครับทุกคนพอถึงร้านช่างบอสปุ๊บกล้องผมเมมเต็มไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้เห็นชมหน้าของไบกี้คนนี้เลย แต่ไม่เป็นไรถ้าทุกคนเนี่ยอยากรู้จักไบกี้คนนี้ว่าเขาชื่ออะไรเขาขี่รถรุ่นอะไรฝากพิมพ์บวกหนึ่งกันมาเดี๋ยวผมจะติดต่อช่างบอสให้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นพ่อสื่อในการเชิญไบกี้มาเพื่อออกช่องของเรา ฝากพิมพ์บวกหนึ่งกันด้วยถ้าหากอยากรู้จักและสำหรับวันนี้นายมะขามขอตัวไปรักษาตัวก่อนไม่หายเป็นหวัดสักทีกูมาขี่รถตากแดดแบบนี้ <laughs> ถ้าหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แชร์กด subscribe แล้วก็ฝากติดตาม Facebook คนใต้เจมถึงโรงแรมแล้วก็ Facebook MaIcez ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าทุกคนโหวตเข้ามากันเยอะนายมะขามก็จะติดต่อไบกี้มาแล้วก็มาออกคลิปด้วยกันนะครับนี่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปกินยานอนก่อนครับ <laughs> ใจไม่ออกเลยครับตอนนี้ไอ้เป็นลมเลยสวัสดีครับผม